เรามีงบประมาณเนี่ย 3.3 ล้านล้านเนี่ย มันควรจะถูกจัดลำดับการใช้งานยังไง ทำยังไงให้สาธารณะได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆไม่ใช่ขณะนี้เขาบอกว่าโหไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ที่สูญเสียไปเพราะฉะนั้นการซื้อตำแหน่งก็ดีการที่จะต้องรับใช้ คนที่มีอำนาจมากกว่าอะไรเงี้ยแม้กระทั่งล่าสุดที่เราเห็นนะฮะของกรมอุทยานของตำรวจของคือเรียกว่ามันทุกหย่อมหญ้า กลไกของรัฐเนี่ยต้องออกแบบ ให้เกิดการมีส่วนร่วม ออกแบบให้ตอบสนองต่อความโปร่งใส ตอบสนองต่อขั้นตอนการมีธรรมาภิบาลเพราะถ้าเราทำให้การใช้งบประมาณเนี่ยมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย ระบบสวัสดิการต่างๆของเราเนี่ยมันควรจะดีขึ้นมาประเทศไทยจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็คือทำให้ผู้บริโภคมีอำนาจต่อรองมากขึ้นเข้าไปตรวจสอบได้มากขึ้น กับ ลดความเหลื่อมล้ำ ความจนไม่ถูกส่งต่อเป็นมรดก